สวัสดีวันจันทร์ค่ะทุกคนค่ะ คนที่เป็น pcos นะคะ ก็อาจจะเอ่อคุมอาหารหนักหน่อยนะคะทุกคนค่ะ แต่ว่าเราเป็น pcos ที่แบบ คุมอาหารน้อย <laughs> คุณหมอบอกว่าต้องคุมหนักๆนะคะ ไม่งั้นก็ไม่หายค่ะ ไหนที่เปิดอยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ ช็อกโกแลตค่ะ ได้มาเมื่อวานเลยค่ะ หืม ใส่ฉ่ำๆ You want some bread มา
No, I'm right, thanks.
อืม yummy มาก ช็อกโกแลตค่ะ ช็อกโกแลต butter ค่ะ yummy ค่ะ อืม แอป TikTok คือ the best มากทุกคน คือเออขี้เหร่ก็ทำให้สวยได้ เออ ถ้าแอปมันทำให้สวยได้ก็ใช้ไปเถอะค่ะ จะไปซีเรียสค่ะ อือหือ อืม ช็อกโกแลตค่ะ อืม คนอ้วนกินอะไรก็แซ่บ อืม เป็นเรื่องปกติเนาะ ไม่งั้นก็จะไม่อ้วนเนาะ อืม
นี่ค่ะ นี่ค่ะ เรากับคุณยายนะคะ ดีใจมากนะคะ รายการ For the Love of Dog นะคะ กลับมาฉายอีกครั้งนะคะ ทุกคนค่ะ ผู้ชายเสื้อฟ้านะคะแกเสียชีวิตแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ เจ้าของรายการนะคะ พอลค่ะ ตอนที่เขาเอาออกจากทีวีนะคะ ทุกคนค่ะ เรากับคุณยายคือ คือทำอะไรไม่ได้ช่วงหนึ่งเลยค่ะ ทุกคนค่ะ คือชอบรายการนี้มาก อยากให้พอฟื้นจากความตายค่ะ